อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาพบกับ 10 อันดับหูฟัง JBL รุ่นไหนดีในปี 2022 นี้นะครับ ที่รวมประเภท In Ear Earbud แล้วก็ Headphone นะครับ จะมีตัวไหนบ้าง หรือรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจถ้าหากพร้อมแล้ว ไปฟังกันครับ ในยุคนี้ที่ผู้คนหาของใช้ที่มอบความสะดวกสบาย สามารถใช้งานในชีวิตประจำวันได้แบบไม่ติดขัด หูฟังไร้สายจึงเป็นที่นิยมมากขึ้น เพราะไม่ต้องห่วงเรื่องความยาวของสายที่มีจำกัดทำให้เราต้องอยู่ใกล้กับอุปกรณ์ตลอดเวลา นอกจากนี้หูฟังไร้สายยังทำให้เราทำกิจกรรมอื่นๆ ไปด้วยได้อย่างคล่องตัว วันนี้ผมจึงมาแนะนำ 10 อันดับหูฟังไร้สาย JBL รุ่นไหนดีในปี 2022 ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ เริ่มจากอันดับ 10 หูฟังไร้สาย JBL รุ่น Tune 115 BT ปัญหาของหูฟังไร้สายคือหลายๆ คนมักกังวลเรื่องหูฟังหลุดออกจากหู ซึ่งอาจทำให้เกิดการสูญเสียหรือพังได้ ดังนั้นจึงควรใช้หูฟังจาก JBL รุ่นนี้ เพราะออกแบบมาให้มีสายคล้องคอ พกพาออกไปใช้งานด้านนอกเดินเล่นได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเสียงเบสที่แน่น ชาร์จเพียงแค่ 2 ชั่วโมง ก็ใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 8 ชั่วโมง แถมยังเชื่อมต่อได้ 2 เครื่องพร้อมกัน แต่อย่างไรก็ตาม หูฟังรุ่นนี้ไม่สามารถกันน้ำได้ จึงไม่แนะนำใส่ขณะออกกำลังกายครับสำหรับหูฟังตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 1,390 บาท ไปจนถึง 1,592 บาท อันดับ 9 หูฟังไร้สาย JBL รุ่น Wave 100 TWS หูฟัง JBL ไร้สายรุ่นนี้ราคาไม่แพงมาก แต่มีประสิทธิภาพที่เกินคุ้ม ด้วย driver ขนาด 8 มิลลิเมตร มาพร้อมกับเทคโนโลยี Deep Bass ก็จะทำให้ได้เสียงเบสที่ทรงพลัง ทำให้ฟังเพลงทุกที่เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต เล่นได้ยาวนานสูงสุด 15 ชั่วโมง เมื่อชาร์จกับตัวเครื่องสามารถใช้งานได้ทีละข้างเพื่อประหยัดแบตเตอรี่ นอกจากนี้ยังสะดวกสบายด้วยระบบสั่งการด้วยเสียง ที่สำคัญไม่ต้องกลัวหลวมหรือเจ็บหู เพราะมีซิลิโคน 3 ขนาดให้เลือกใช้ หรือสลับสับเปลี่ยนได้ตามต้องการเลยครับสำหรับหูฟังตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 2,190 บาท อันดับ 8 หูฟังไร้สาย JBL Reflect Mini 2 เป็นหูฟัง JBL ไร้สายอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะสำหรับใช้ขณะออกกำลังกาย เพราะ body ผลิตจากอลูมิเนียมที่ทนทาน แล้วก็มีน้ำหนักเบา กันน้ำกันเหงื่อ และยังทำความสะอาดได้ง่าย มาพร้อมกับสายคล้องคอ เพิ่มความมั่นใจ และเคลือบสีสะท้อนแสง ช่วยให้หาง่ายในที่แสงน้อย ออกกำลังกายได้ทุกท่วงท่า ไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดง่าย นอกจากนี้ยังเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว เสริมด้วยระบบ fast charge ตอบโจทย์ชีวิตที่เร่งรีบของคนยุคใหม่ และมีซิลิโคน 3 ขนาดให้เลือกตามความเหมาะสมครับ โดยหูฟังตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 3,793 บาท อันดับ 7 หูฟังไร้สาย JBL Tune 700 BT หากกำลังมองหาหูฟังที่เหมาะสมกับการฟังเพลงเพราะๆรับรองว่าหูฟังรุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ด้วยเทคโนโลยี Pure Bass อันเป็นเอกลักษณ์ของ JBL เพิ่มประสิทธิภาพให้กับเสียงดนตรี ฟังเพลงได้ยาวนานจุใจถึง 27 ชั่วโมง มีไมโครโฟนแล้วก็ปุ่มในตัว สั่งการรับและวางสายได้เพียงกดปุ่มข้างหู นอกจากนี้ยังพกพาสะดวกไม่เกะกะ เพราะพับเก็บได้และน้ำหนักเบาเพียง 220 กรัม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ 2 เครื่องพร้อมกัน แล้วก็สลับใช้งานได้ง่ายครับ โดยหูฟังตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 2,990 บาท อันดับ 6 หูฟังไร้สาย JBL Endurance Dive นอกจากจะเป็นหูฟังไร้สายซึ่งไม่ต้องมาเสียเวลากับสายที่พันกันแล้ว ยังมีคุณสมบัติอีกมากมายที่ทำให้การใช้งานสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Power Hook TM ที่หูฟังสามารถเปิดปิดเองอัตโนมัติ เมื่อสวมใส่หรือถอดออก และยังมีหน่วยความจำสำหรับเล่นเพลง MP3 เล่นเพลงโดยไม่ต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆ นอกจากนี้ยังออกแบบตามหลักสรีระทำให้ผู้ที่สวมใส่หูฟังนั้น รู้สึกว่าจะมีน้ำหนักเบา แล้วก็กระชับ มาพร้อมกับประสิทธิภาพกันน้ำในระดับ IPX7 ครับ โดยหูฟังตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 3,391 บาท อันดับ 5 หูฟังไร้สาย JBL Tune 225 TWS ชีวิตที่เร่งรีบในปัจจุบันการทำอะไรสักอย่างก็ต้องรวดเร็ว เหมือนอย่างหูฟังไร้สายรุ่นนี้ที่มีระบบ Google Fast Pair เพียงแค่วางไว้ใกล้ๆอุปกรณ์ก็เชื่อมต่อได้ทันที นอกจากนี้ยังใช้งานได้ทีละข้าง เพื่อช่วยประหยัดพลังงานได้มากขึ้น โดยจะใช้งานได้สูงสุดถึง 25 ชั่วโมง เมื่อชาร์จกับเคส ในส่วนของคุณภาพเสียงก็จะเน้นที่ความโปร่ง เบสกระชับ รวดเร็ว ไม่ได้หนักแน่นมากนัก แต่ยังได้ยินเสียงผู้คนรอบข้างได้ดีอยู่ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยเมื่อใช้งานขณะเดินถนน และไม่ต้องเสียเวลาถอดหูฟังเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 4,390 บาท อันดับ 4 หูฟังไร้สาย JBL Live 300 TWS หลายๆ คนอาจชอบหูฟังที่มีระบบตัดเสียงรบกวน หรือ Noise Cancelling ที่ทำให้เราไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง เพื่อการฟังเพลงที่ดีกว่า แต่หูฟังรุ่นนี้ตอบโจทย์ที่แตกต่าง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการฟังเพลงเพราะๆ แต่ก็ยังต้องการได้ยินเสียงรอบๆ เพื่อความปลอดภัย และไม่ต้องเสียเวลาถอดหูฟังเพื่อพูดคุยกับคนรอบข้าง เพราะมีระบบ Ambient Away ช่วยดูดเสียงรอบๆตัวเข้ามาผสมกับเพลง แถมยังล้ำสมัยด้วยระบบการสั่งงานด้วยเสียงจาก Google Assistant สามารถแตะและใช้งานได้เลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 4,690 บาท อันดับ 3 หูฟังไร้สาย JBL Endurance Peak หากใครกำลังต้องการหูฟังที่ทนทานสามารถใส่ออกกำลังกายได้ หูฟังรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีอย่างแน่นอน เพราะมีประสิทธิภาพการกันน้ำในระดับ IPX7 และออกแบบให้เป็น In-Ear เสริมด้วยเทคโนโลยี Twist Lock ที่ตัวซิลิโคนจะบิดล็อกกับหู สวมใส่ได้กระชับ ไม่ว่าจะใส่ออกกำลังกายหรือใส่อาบน้ำก็ทนเหงื่อทนน้ำทนฝน แล้วก็มาพร้อมกับเคสสำหรับจัดเก็บและชาร์จแบตเตอรี่ ซึ่งใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุด 4 ชั่วโมง แล้วชาร์จกับตัวเครื่องได้อีกรวมเป็น 28 ชั่วโมงเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 4,990 บาท อันดับ 2 หูฟังไร้สาย JBL E55BT สำหรับใครที่ชอบหูฟังประเภท headphone เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยครับ เพราะมาพร้อมกับวัสดุครอบหูประเภทผ้า น้ำหนักที่เบาใส่สบาย แถมยังฟังต่อเนื่องได้นานถึง 20 ชั่วโมง เพราะชาร์จเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ช่วยให้เราเพลิดเพลินไปกับเสียงเพลงได้นานขึ้น นอกจากนี้ยังเสริมด้วยเทคโนโลยี Signature Sound ทำให้เสียงนุ่มดัง ฟังชัด มีไมโครโฟน และปุ่มสั่งการในตัว ใช้งานได้สะดวกสบาย มีสีสันสดใสให้เลือก ถูกใจไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่สุดๆไปเลยครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 5,091 บาท แล้วก็อันดับหนึ่งหูฟังไร้สาย JBL Live PRO+ หากใครที่เน้นการฟังเพลงเป็นหลักรับรองว่าเหมาะกับหูฟัง JBL ไร้สายรุ่นนี้แน่นอนครับ เพราะเสริมด้วยระบบตัดเสียงรบกวน ให้คุณสนุกไปกับการฟังเพลงได้อย่างเต็มอิ่ม แต่ก็ยังมี Smart Ambient ที่เป็นตัวช่วยให้ได้ยินเสียงรอบข้าง นอกจากนี้ยังมี driver ขนาด 11 มิลลิเมตรช่วยให้เสียงหนักแน่น แล้วก็คมชัดยิ่งขึ้น สามารถสั่งการจากปุ่มบนหูฟัง หรือสั่งการด้วยเสียงได้ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้ไว ที่สำคัญคือมีไมโครโฟน 6 ตัว ช่วยให้พูดคุยได้อย่างชัดเจน ไร้เสียงรบกวนครับ โดยหูฟังตัวนี้นั้นมีราคาค่าตัวประมาณ 5,942 บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก mybest.com ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 10 อันดับหูฟังไร้สาย JBL นะครับ หลายๆ คนคงทราบแล้วนะครับว่าควรเลือกหูฟังไร้สาย JBL ที่เหมาะกับสไตล์ของตัวเองอย่างไรนะครับ ซึ่งในแต่ละตัวนั้นมันมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจะชอบรุ่นไหนนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมเอ DAONUEA Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม สวัสดีครับ